เด็กๆ ครูพรจะมาเฉลยใบงานในหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบห้า ภาษาอังกฤษนะคะ จงเลือกคำที่อยู่ข้างหน้าคำศัพท์ที่ตรงกับรูปภาพ จงวงกลมนะคะ ดูคำแรก คำแรกนะคะ รูป stamp stamp อ่ะคุณครูจะเขียนให้เด็กๆดูนะคะเอาใหม่ ทำไมครูพรเขียนไม่สวยเลย เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ค่ะ stamp เด็กๆเห็นหรือยังคะ stamp ตัวอะไรอยู่ข้างหน้าคะ ตัว S กับตัวตัว T ใช่ไหมคะ st ดูสิคะ อันไหนที่มีตัว S กับตัว T อันแรกไม่ใช่ อันที่สองใช่ เราก็วงกลมนะคะ อันที่สามไม่ใช่ มาดูภาพต่อไป เลข เลขสามภาษาอังกฤษว่า three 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 เขียนยังไงคะ T H R E E three อ่ะคำนำหน้าคือตัว T กับตัว H T อันไหนคะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ล่ะคะ ไม่ใช่ อันนี้ถูกต้อง เราก็ circle ต่อไปข้อที่สามรูปถังขยะ ถังขยะคำศัพท์อันแรกของถังขยะคือ bin อันที่สองก็คือ trash trash เขียนยังไงคะ trash T H R A S H S trash คำนำหน้าตัวอักษรที่อยู่ข้างหน้าก็คือตัว T กับตัว H เพราะฉะนั้นเราก็ circle T กับ S เด็กๆอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปก้อนหิน stone stone ก้อนหิน stone อ่า stone เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือตัว st S กับ T อ่าอันไหนติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่าเจอแล้ววงกลม ต่อไปภาพที่สามรูปอันนี้นะคะ รูปวงกลมมีเครื่องหมายอยู่ตรงกลางเรียกว่าเครื่องหมายหยุดเครื่องหมายห้าม stop หยุดภาษาอังกฤษก็คือ stop อ่าเห็นหรือยังคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้า ตัว S กับตัว T เจอแล้วเราก็ circle ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ภาพแรก ฝั่งนี้ภาพแรกเลยนะคะ รูปต้นไม้ tree เด็กๆพูดตามคุณครูด้วยนะคะ tree ตัวที่อยู่ข้างหน้าคำควบกล้ำสองตัวก็คือตัว T กับตัว R อ่าไหนคะอยู่ตรงไหนคะอ่าเจอแล้วนี่ไงคะวงกลม ต่อไปคำที่สองรูปรถบรรทุก truck truck รถบรรทุก truck อ่าเด็กๆเจอหรือยังคะคำขึ้นต้นตัวขึ้นตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือตัว T กับตัว R circle T กับ R truck ต่อไปดวงดาวดาว star star แปลว่าดาวนะคะ star R star ตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือสองตัวนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก circle ต่อไป รถไฟปูนปูน train train ทร train เห็นไหมคะเถทรตัวนี้อ่า circle ต่อไป ลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ ลูกศรชี้ตรงลำคอ throat throat แปลว่าลำคอ ตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือสองตัวนี้นะคะ ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ โอเค circle เสร็จแล้วเด็กๆก็อ่านนะคะ อ่านเสร็จแล้วเด็กๆก็ทำอะไรคะ ระบายสี เข้าใจไหมคะอ่าหมดแล้วจบทุกข้ออ่านอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ อีกครั้งหนึ่ง stamp tree trash stone stop อ่ามาดูฝั่งนี้ อ่าเด็กๆเห็นไหมนะ ฝั่งนี้นะคะ tree truck star train คำสุดท้าย throat อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วถ่ายมาให้ครูพรดูนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ